ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Line Rangers กันทุกท่านเลยนะครับ ก็กลับมาพบกับ Line Ranger by Eak Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาลุ้นไปด้วยกันครับ ผมจะพาเนี่ยครับทุกท่านเนี่ยไปลองลุ้นในส่วนของอัพเกียร์ ที่เขาว่าอัพได้ก็ไม่ดีนะครับ อัพได้ไม่ตรง วันนี้เนี่ยผมมีในส่วนของอุปกรณ์อยู่ที่ผมเตรียมไว้เนี่ย กับเงิน6.9 ล้าน ก็จะมาอัพอุปกรณ์เนี่ยทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งหมดเนี่ย12 ชิ้น นะครับ โดยผมจะมีในส่วนของ ฝั่งเนี้ยนะครับ 1 2 ชิ้น 2 ชิ้นในส่วนของ อุปกรณ์อันแรกนะครับ แล้วก็อันกลางเนี่ย อันกลางนี่ก็น่าจะมี 1 2 3 3 ชิ้นนะครับ ในส่วนของอันกลาง แต่จะพอไหมนี่ฮะ โล่ ไม่แน่พอ อ๋อ เดี๋ยวดู แล้วก็มีในส่วนของอันหลังสุดเนี่ย 1 2 3 4 5 6 นะครับ ก็มาดูกันครับ ไปดูกันเลยฮะ ว่าจะได้อะไรบ้าง อันแรกนะครับ แหวน ผมเลื่อนระดับเลยฮะ ตกลง อันแรกครับ ช่วยลุ้นหน่อย โอ้โห ได้ในส่วนของเจ้าเข็มขัดน้ำตาลเกียรติยศ ค่าถือว่าปานกลางนะฮะ พลังชีวิต 80,000 หลบหลีก 8.6 คูณ 6 เข้าไป แต่หลบ skill นี่ไม่จำเป็นก็ได้น้อย เราจะไม่อัพขึ้นนะฮะ เราจะไม่เสีย 20 เพชร เก็บเพชรไว้ลุ้นตัวใหม่เดือนหน้า <laughs> ไปต่อกันครับ อันที่2จากเข็มขัดน้ำตาแห่งเกียรติยศเหมือนเดิม อ๋อไม่ใช่ฮะ โทษนะ อันนี้อันที่2ก็จะเป็น แหวนสายฟ้า เลื่อนระดับนะครับ โอ้ เครือข่ายไม่เสถียรครับ อ้าว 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 ตาย ตาย ครับนะฮะ ถ้างั้นผมต้อง แป๊บนะฮะ ลองอีกทีครับ มาแล้ว มีเน็ตหลุดครับผม โอ้โห ได้แหวน ใช้ได้ฮะ ตัวนี้ใช้ได้ฮะ แหวนได้แหวน ค่า 58 อัพขึ้นก็ 324 นะครับ ใช้ได้ฮะ ใช้ได้ครับ ตัวนี้โอเค แหวน เอามาอัดป้อม แต่ผมก็ไม่ได้เล่นอัดป้อมอยู่ดี ก็ มีไว้ครับ มีไว้ครับ อ่ะ มาลุ้นกันต่อครับ ไปแล้ว 2 ชิ้นนะฮะ ไปแล้วครับ 2 ชิ้น มาดูชิ้นที่3 ผมจะได้อะไร มาดูที่นาฬิกา หัวกะโหลก เลื่อนระดับกันเลยครับ เซ็งเลย <laughs> ตัวนี้นี่เราได้ฟรีในส่วนของการ raid guild เจ้าไวกิ้งอยู่แล้ว อ่ะไม่เป็นไรครับไปตัวต่อกันเลย ไปต่อกันเลยครับที่กระเป๋ายามค่ำผมจะได้กล่องดำไหม จะได้กล่องดำไหม อันที่5แล้วนะฮะอ้าวได้นาฬิกา ก็ความเร็วแต่ก็อาจจะเอามาเพิ่มก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับนาฬิกา ไม่เป็นไรครับไปดูกันต่อที่ เข็มขัดฮีโร่ทองถ้าเลื่อนมาถูกต้องมันจะเป็น น้ำตาแห่งเกียรติยศนะฮะ อันนี้อันที่5แล้วนะครับ โหตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้มีแล้วอีก เหรียญผู้พิทักษ์ไม่เป็นไรครับไปลุ้นกันต่อเลย อันที่6อันที่6ครับอันที่6อันที่6ออกไหม โอ้โหได้เหมือนเดิมเข็มจัด เข็มจัด เฮ้ยอ่ะมาลุ้นกันต่อตรงนี้อีกครับผมมีโล่อยู่2อัน นะครับอันนี้อันที่7แล้วนะฮะเนี่ยไปดูครับ โล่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 โอ้โหได้เสื้อโค้ท ผู้บัญชาการก็ส่วนใหญ่ก็จะติดในส่วนของการอัดป้อมกันนะฮะตัวนี้เพราะมีพลังโจมตีกายกับอัตราการติด critical มา อ่ะไปครับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับตัวนี้ โล่มาสักอันหนึ่งไหมครับโล่โล่โล่ อันนี้ อันที่8แล้วนะฮะ โล่โอ้โหแผ่นโล่ดูครับค่าพลัง44เอ้ยก็ไม่น่าจะปั้นอย่างนี้ เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยเลยฮะอย่างนี้ไปดูครับเหลืออีกเอา หมวกกะโหลกไฟ ขึ้นมาเอาได้อะไรก็เอาเถอะ เอาอะไรก็เอา พลังชีวิต37เอาให้พอ วันนี้นะครับสงสัยกินน้ำปลามา เค็มปีเลย โอ้ย โอ้โห เอ้ยหน้ากากสันติอ่ะไปเอาไปต่อครับไปต่อ โอ้โห9อันไปแล้วนะฮะเนี่ยอ้าวไปฝั่งนี้อีกครับมีทั้งหมด12ชิ้นเงินผมจะพอหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยครับก็มีไม้กวาดทางช้างเผือกผ่านไปแล้ว10ชิ้นนะฮะ มีได้โล่มา รู้สึกว่าจะมีแหวนเนี่ยดีสุดนะเดี๋ยวไปดูครับกวาดทางช้างเผือกค้อนหรือไม้กวาดก็ได้ได้ดาบ เอา เหรียญกิวแล้วกันครับดาบ แต่พลังโจมตีกายก็น้อยคูณน้อยไม่เป็นไรครับไปต่อ ชิ้นสุดท้ายค้อนกะโหลกเหล็ก เฮ้ย ธนูเอามาเพื่อ โอ้โห 12 ชิ้นผ่านไป เดี๋ยวดูฮะล่าสุดดูนะฮะผมได้ธนูได้ดาบค่าไม่ดีด้วยอันนี้ได้ หน้ากากสันติกางเกงแห่งความมืดค่าไม่ดีเลยนะฮะเนี่ยค่าคูณแค่37โล่แห่งการป้องกันคูณแค่44แล้วก็โค้ดผู้บัญชาการอ่ะอันนี้นะฮะมาดูเหรียญผู้พิทักษ์2อัน นาฬิกาโอ้โหอันนี้ก็ได้ฟรีเข็มขัดมีเข็มขัดกับแหวน ที่สามารถโอเคหน่อยนะครับนอกนั้นก็ไม่โอเค เฮ้ยหัวร้อนหัวร้อน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดติดตาม Line Ranger by Eak Channel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามอีกทีนึงนะครับผมวันนี้ไม่มีแล้วครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม